สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ แบบง่ายๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 85 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะคะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่นะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง8เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาด1 2 3จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง8กลีบ8เส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้น พับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าแล้วจับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ หลังเส้นถัดมานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ค่อยๆทำนะคะ จับกลีบไปพร้อมด้วยนะ เราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบนะคะให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกมธุรดาสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ